เรามาดูเรื่องการลงทุนกันบ้างนะครับ หลายๆคนบอกว่าปีนี้เนี่ยนะครับที่น่าจะพิจารณาก็คือเรื่องไทย ESGX นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ในการที่เราจะลงทุนแล้วเนี่ยเพื่อให้ได้สิทธิในการที่จะลดหย่อนภาษีแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยอีกไม่ถึง 1 เดือนแล้วนะครับ เราก็จะต้องเดินหน้าในการที่จะไปลงทุนในไทย ESGX ไปแล้ว เงื่อนไขเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามได้นะครับใน Market Update ครับ จะได้รับสิทธิลดหย่อนภาษีนะครับจากการลงทุนในไทย ESGX อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องฟังทางนี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 เดือนแล้วนะครับสำหรับการลงทุนในกองทุนไทย ESGX หรือว่ากองทุนไทยนะครับกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนแบบพิเศษ ที่จะลงทุนได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายนของปีนี้ พร้อมรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับสำหรับเงินใหม่ที่ลงทุนในกองทุนนี้ สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 300,000 บาทนะครับอีกส่วนหนึ่งเลยคนที่สลับกองครับจากเดิมที่ถือ LTF และโยกมาเป็นไทย ESGX สามารถลดหย่อนได้สูงสุดอีก 500,000 บาทด้วยกัน จะแบ่งเป็น 300,000 บาทนะครับในปี 68 และปีที่ 69 ถึงปี 72 ปีละเท่าๆกันไม่เกิน 50,000 บาทต่อปี ธนาคารไทยพาณิชย์ได้คัด 2 กองทุนเด่นไทย ESGX มาให้นักลงทุนได้เลือกลงทุนนะครับ ได้แก่ SCB T70X เน้นลงทุนในหุ้นไทยที่โดดเด่นด้าน ESG มีพื้นฐานดีไม่เกิน 70%ส่วนที่เหลือลงทุนในตราสารหนี้ แล้วก็ SCB Tab X นะครับที่เน้นลงทุนในหุ้นไทยที่โดดเด่นด้าน ESG พร้อมกับมีการกระจายความเสี่ยงด้วยหุ้นต่างประเทศนี้เนี่ยนะครับไม่เกิน 20%โดยทั้ง 2 กองทุนนี้ก็คือ SCB T70X กับ SCB Tab X นะครับสามารถลงทุนได้ด้วยเงินใหม่แล้วก็เงินลงทุนเดิมก็คือการโยกจาก LTF โดยมีทั้งแบบสะสมมูลค่า แล้วก็มีทั้งจ่ายเงินปันผลด้วย นอกจากนี้ครับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์ก็คือ SCBAM มอบสิทธิประโยชน์สำหรับเงินลงทุนใหม่ที่ลงทุนตั้งแต่ 2 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายนนะครับ 2568 ก็สามารถที่จะรับนะครับ Fund Back SCB SFF นะครับสูงสุด 600 บาท นักลงทุนสามารถนะครับที่จะลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศเลย โดยเงื่อนไขรายการส่งเสริมการขายและกองทุนรวมที่ร่วมรายการก็เป็นไปตามที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์ SCBAM เขามีการกำหนดเอาไว้ ก็เบอร์โทรศัพท์ก็ง่ายมากนะครับ 02 นะครับ แล้วก็ 77 ตัวกล่าวคือ 02 777 7777 นั่นเองนะฮะ อย่างไรก็ตามครับ กองทุนรวมนี้เนี่ยมีลักษณะเฉพาะนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงเฉพาะนะครับ โดยผู้ลงทุนนี้เนี่ยควรที่จะทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยง ก่อนตัดสินใจลงทุน และก็ศึกษาสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ระบุเอาไว้ในคู่มือการลงทุนของตัวกองทุนอีกด้วยนะครับเฟิร์นครับ
ไทย ESGX นะคะก็ซื้อได้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินใหม่ที่เติมมา 300,000 บาทนะคะหรือว่าเงินที่ย้ายหรือว่าโอนมาจากตัว LTF เดิมนะคะ 500,000 บาท แต่ว่าปีนี้ถ้าใช้สิทธิ์ก็ LTF เดิมได้ 300,000 แล้วก็เงินใหม่ 300,000 รวมเป็น 600,000 สำหรับไทย ESGX โดยเฉพาะใครฐานภาษีสูงๆนะคะถือว่าได้ benefit เต็มๆเลยนะคะ